ต่อยในสนามแม็กมวยไทยตั้งอยู่ที่พัทยาแต่เสียงเชียร์ของชาวจีนนั้นดังเหลือเกินครับ
โอ้ย
โอ้ย
โดนก้านคอครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ นี่ครับหลุดหลวมไม่ได้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
โอ้โหโดนมากครับ
โอ้โหพยายามจะปักศอกอ้าวโอ้ เรียบร้อยหรือเปล่าครับ ศอกขวาของหลิวครับ วันชนะ โดนเข้าไปแล้วครับ
โอ้พยายามจะลุกขึ้นมาเอาเลยครับโดนกันคนละนับครับ
Fight Super Bonus
คุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับศึกมวยไทยความมันระดับโลก8 แม็กซ์มวยไทย
หลายคนอาจจะงงนะว่าพูดถึงอะไรเนี่ย ย้ายสนามมวย Max Stadium ไปที่พัทยา จากพัทยาไปอยู่ปักกิ่ง เดี๋ยวลอง sound check ดู ลอง sound check ดู
มา test ดูนะ
คู่นี้เสียงกระหึ่มแน่นอน Ladies and gentlemen, next fight, our second main event, Thailand takes on China. ตอนนี้
ว้าว
ไม่ปักกิ่งก็เซี่ยงไฮ้นะครับผม
สุดยอดจริงนะวันนี้
ถูกต้องแล้วครับเอ้าเข้ามวยกันดีกว่าคู่นี้น่าสนใจมากเพราะว่าหนุ่มจีนคนนี้เนี่ยตอนนี้อยู่ในสังกัดแม็กซ์มวยไทย
ทุก ครับผม
แล้วเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียตลอดออกมานี่ไม่เคยถึง3ยกนะครับคือไม่น็อกเขาก็โดนเขาน็อกอะแต่ว่าเป็นนักสู้ที่มาด้วยใจทุกครั้งครับ
เอาละครับนักชกในมุมน้ำเงินครับจากประเทศจีนครับสถิติการชกมา 26 ไฟต์ชนะ 18 ไฟต์แพ้ 7 ไฟต์สังกัดค่ายแม็กซ์มวยไทยยิมเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับนักชกจากประเทศจีนหลิวชุนเล่
Ladies and gentlemen, make some noise! The man from the land of the dragon, representing China, Liu Chunri!
และคู่ต่อสู้เขาครับในมุมแดงนักชกตัวแทนจากประเทศไทยครับสถิติการชกมา 105 ไฟต์ชนะ 77 ไฟต์แพ้ 28 ไฟต์สังกัดค่ายแสนสุขยิมครับเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าขอเสียงต้อนรับครับไอ้หมัดมรณะวันชนะค่ายแสนสุขยิม
กำลังใจข ไทยอยู่ในเอ Ladies and gentlemen, your Thai fighter having packed up 105 professional fights, 77 professional victories. Let's hear it for วันชนะค่ายแสนสุขยิม
เอาละครับเดินทางมาถึงคู่รองของรายการแล้วนะครับ นักชกที่แฟนมวยนั้นรอคอยมากที่สุดคนหนึ่งของบริษัทแม็กมวยไทยครับหลิวชุนลิ่วครับซุปเปอร์สตาร์จากจีน วันนี้จะเจอกับวันชนะค่ายแสนสุขยิมครับ
โอ้
65 กิโลกรัม
เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ ตลอด4คู่ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันดุเดือดครับ และดูคู่นี้ครับ ด้านนักชกกำปั้นหนักครับ
โอ้ย
แล้วดูครับแฟนคลับกองเชียร์เพียบครับ กองเชียร์จากจีนนี่นับพันชีวิตเลยครับที่อยู่ในเวทีแม็กซ์มวยไทยสเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับ หลิวชุนลิ่วครับนักชกจากจีนวัย 20 ปีครับส่วนสูง 173 เซนติเมตรครับ 3 ฟอร์มหลังครับพี่อ้นครับ และก็ท่านผู้ชมครับ ชนะทั้ง 3 ไฟต์แต่เป็นการชนะน็อกทั้ง 3 ไฟต์ด้วยครับ
โอ้โหต่อยไม่ครบยกว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวดูครับวันนี้จากค่ายมวยแม็กซ์มวยไทยยิมครับโดยคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ โอ้โหเป็นนักชกที่ว่ากันว่าพลังกำปั้นหนักมากๆครับ
วันนี้แบกความกดดันไปทิ้งไว้ที่มุมแดงแล้วครับของพลังลักษณ์ครับ เพราะที่นี่นั้น แฟนมวยชาวจีนเยอะที่สุด
โอ้โห คนไทยชกในเวทีที่ประเทศไทยเนี่ยแต่เสียงกองเชียร์เนี่ยเป็นรองชาวจีนครับ ที่มุมแดงครับวันชนะค่ายแสนสุขยิมครับชื่อจริงชื่อวันชนะวิไลพุทธครับ จากอำเภอกุดฉินนารายจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับวัย 28 ปีสูง 162 เซนติเมตรครับ3ฟอร์มหลังครับชนะ 1 แพ้ 2 ครับ รองแชมป์มวยไทยตัดเชือกครับรุ่น 62 กิโลกรัมจากค่ายแสนสุขยิมครับโดยคุณเหมือนคิดแสนสุข
วันชนะหรือว่าวันชนะค่ายแสนสุขยิมหรือว่าวันชนะเกียรตินิวัฒน์
เอาละครับก่อนจะไปชมการแข่งขันมวยรองคู่เอกครับในโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญผู้บริหารหนุ่มไฟแรงครับประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับ Ladies and gentlemen, please welcome Max Muay Thai President Mr. อาศิระต่อเจริญสุข คุณอาศิระครับจะขึ้นมามอบเหรียญที่ระลึกแม็กซ์มวยไทยให้กับนักชกมวยคู่รองคู่เอกของรายการในค่ำคืนนี้ครับ Mr. Asira will be presenting Max Muay Thai Medal for the fighters of the second main event of tonight.
เอาขอเสียงปรบมือนะครับขอขอบคุณครับประธานบริษัทแม็กซ์มวยไทยคุณอาศิระต่อเจริญสุขครับและช่วงนี้ครับได้เวลาสะบัดความมันของมวยคู่รองเวทของรายการในค่ำคืนนี้แล้วครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ครับแค่ช่วงแค่ทางด้านคุณเพชรอาศิระต่อเจริญสุขมอบเหรียญครับหลิวชุนลิ่วนี่มองวันชนะมากะเอาตรงนั้นเลยเหรอมั้งครับ
โอ้โห สบสายตาหน่อย
มันเรียกว่าขู่ครับ
<laughs>
ขู่เลยครับ
โอ้โหจ้องตาเขม็งทีเดียว โอ้ดูเสียงเชียร์ครับ
เอาครับ โอ้อยากจะให้ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับแล้วก็อยู่ทั่วโลกครับมาดูที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยครับบรรยากาศความมันเสียงเชียร์ทำให้ความมันเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกหลายสิบเท่าตัว
ผมอยากให้แฟนมวยทางบ้านนั้นจับตาดูฮุกซ้ายของหลิวชุนลิ่วให้ดีนะครับ วันนี้นี่วันชนะต้องป้องกันหมัดฮุกซ้ายให้ดีครับ
เอาละครับเป็นประเภทฝีมือจัดจ้านครับวันชนะ
เรื่องเก่าประสบการณ์นั้นอยู่ที่วันชนะแหละครับ นี่ครับมาแล้วครับเตือนมาแล้วครับ โอ้แล้วมีบาทาลูกพัก
โอ้โห
สลับ มาโอ้วันชนะนี่วันนี้แกท้าดวลชวนแรกเลยครับ
เอาครับ ดุเดือดครับศอกขวาของทางด้านหลิว
โอ้ย
ไม่มีถอยอยู่แล้วครับ สับไปที่ต้นขาซ้าย
วันชนะก็ไม่สนแล้วครับโอ้ยแข้งขวา บริเวณใบหน้า มาแล้วครับฮุกซ้ายของวันชนะ
วันชนะเจาะล่างเข้าไปอีกซ้ำเข้าไปครับต้นขาซ้าย
เอาแล้วครับไม่ใช่งานง่ายของหลิวเลยครับวันนี้ วันชนะนั้นตาแกจ้องเขม็งเจอหมัดฮุกซ้ายอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้ย
จังหวะนี้ครับ
โอ้แล้วดูเสียงเชียร์ครับ
ออกอาวุธทีไรนี่เสียงเชียร์มาเต็มสนั่นครับแม่พยายามจะเตะก้านคอครับแข้งซ้ายของวันชนะ
โอ้โห ความกดดันนั้นอยู่ที่วันชนะเลยครับวันนี้ ต่อยในสนามแม็กมวยไทยตั้งอยู่ที่พัทยาแต่เสียงเชียร์ของชาวจีนนั้นดังเหลือเกินครับ
โอ้ย
โอ้ย
โดนก้านคอครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ นี่ครับหลุดหลวมไม่ได้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
โอ้โหโดนบ้างครับหลิวชุนลิ่วครับ วันชนะตวัดก้านคอเข้าไป เอาละครับ
โอ้โห ลูกเก๋าของวันชนะครับอ้าวเจอหมัดขวาหมัดซ้ายของหลิวเข้าไปเหมือนกัน มาดูครับ
เอาละครับโอ้ยกับปั้นขวาครับของวันชนะอ้าวปักหลักบวกต้องลุ้นนะครับว่าหมัดใครจะหนักกว่ากันครับ
โอ้โหเดือดจริงๆครับ
ถ้าคิดจะกล้าแลกครับวันชนะกับหมัดขวา
ศึกแห่งศักดิ์ศรีโอ้ยพยายามจะฮุกซ้ายเหมือนกันต่างคนต่างโดนมาโอ้ย
โอ้เอาเลยครับวันชนะแม่เตะหลุดไปครับหลิวพยายามจะเดินเบียดเข้ามา โอ้ เอาละครับขาอ่อนไปครับ
โอ้โหพยายามจะปักศอกอ้าวโอ้ เรียบร้อยหรือเปล่าครับห้าศอกขวาของหลิวครับ วันชนะ โดนเข้าไปแล้วครับ
โอ้พยายามจะลุกขึ้นมาเอาเลยครับโดนกันคนละนับครับ
ผลัดกันโดน หลิวพยายามจะ เล่นเกมเลยครับ วันชนะที่ไว้ หลิวต่อยลำตัวสลับใบหน้าวันชนะวางแข้งขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้ายมาทิ้งด้วยหมัดขวา
โอ้ยบวกเลยครับเอาครับทีต่อที
โอ้ย
อ้าวแต่จังหวะ หักเข้ามาครับหมดยกที่หนึ่งครับ
โอ้ยนี่คือความมันความสะใจความดุเดือดของ8แม็กมวยไทยครับ กลับมาที่แม็กซ์สเตเดียมพัทยาประเทศไทยกันอีกครั้งครับนี่ครับโฉมหน้าของหลิวชุนลิ่วครับดูเสียงเชียร์จากชาวจีนครับ โอ้โห โอ้โหตะโกนใช้หน้าใช้หน้านะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับจังหวะเตะก้านคอครับ ตวัดขึ้นมาครับซัดเข้าเต็มๆครับ
โอ้โห
โอ้โห แล้วเดี๋ยวดูครับจังหวะเอาคืนของหลิวครับคืนยังไงครับ
แลกกันคนละดอกคนละทีไม่มีใครกลัวใครแล้วครับนี่ครับจังหวะปักศอกขวาโอ้ย
โอ้โหโดนเข้าไปบริเวณคางครับนี่ครับ
ว่ากันต่อครับยกที่สองครับ โอ้ยอยากเข้ามาพยายามจะต่อยหมัด กระแทกเย็บซ้ายเอาละครับโอ้ย วันชนะเล่นงานฐานล่างแล้วครับโอ้ยหรือพยายามจะสวนด้วยศอก
มาหลิวพยายามจะเข้าในครับ เดี๋ยวดูครับวันชนะ เจาะล่างหลิวคืนด้วยแข้งขวา
เอาละครับเล่นงานฐานล่างก่อนแล้วโอ้ยแล้วเจอถีบ หลิวขยับเข้ามาพยายามจะต่อยฮุกซ้าย
ดูครับฮุกซ้ายของวันชนะสับล่างย้ำเข้าไปโอ้โดน เอาละครับหลิวเน้นไปที่กำปั้นครับ เสียบขวาครับวันชนะแล้วเติมด้วยแข้ง
โอ้แล้วแกมีความสุขกับอาชีพจริงๆครับวันชนะดูครับ ต่อยไปนี่ยิ้มไป โอ
โอ้ย้
ย
มาเลยครับเริ่มลุกช้าเหมือนกันครับหลิว
หลิวพยายามจะปักศอกซ้ายวันชนะโอ้เบียดเข้ามา
โอ้พยายามจะกระโดดฟันศอกครับวันชนะกดแขนหักมา
วันชนะเป็นฝ่ายเดินหน้าแล้ววางแข้งขวาหลิวล็อกได้แล้วตัดล่างสวยครับ
ยังประมาทไม่ได้ครับหลิวก็ยังสู้ครับหัวจิตหัวใจ ดูครับล็อกใน
วันชนะพยายามจะเบียดเข้ามาถีบซ้ายไว้แล้วต่อยหมัด หลิวสวนด้วยแข้ง วันชนะวางซ้ายสวยครับหลิวสวนด้วยหมัด
วันชนะล็อกกดแขนปิดกระชากทิ้งเลยครับโอ้โห
ได้เก๋าได้เหลี่ยมแล้วครับวันชนะ ชนะบีว่าทีบ เกี่ยวแล้ว โอ้พยายามจะตัดล่าง
หลิวครับดูครับแยบแล้วจิ้มลำตัวเจอเข่าสวนเข้าไป ถีบยัดเข้ามา
ชนะพยักหน้าแล้วทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเสียบซ้าย หลิวโอ้ยวงในนี่แม่ วันชนะเหมือนรู้หรือเปล่าก็ว่าวงในนั้นหลิวไม่ชอบ
โอ้เจอนี่ครับโอ้
โอ้ย
จะวิ่งเข้าไปเข่าลอยเจอถีบดักเอาไว้ วันชนะสับล่างย้ำไปที่ต้นขาซ้ายเหมือนเดิมครับ
มาแล้วครับก้านคอมาอีกแล้วครับวันชนะหลิวพยายามจะปาทะลูกพักแล้วเจอแข้งซ้ายของวันชนะวันชนะเบียดเข้ามาวางแข้งขวาหลิวเกี่ยวแล้วตัดล่าง
โอ้พยายามจะลุกขึ้นมาครับวันชนะแม่จังหวะนี้สวยครับหลิวล้วงลำตัว ล็อกในแม่กดเอาไว้เลยครับทางด้านวันชนะ
โอ้โห ขยับเข้ามาเจอถีบหน้า ยังคงเดินเข้าหาครับวันชนะและเสียบซ้าย หลิวเสียบซ้ายเหมือนกัน วันชนะดูครับไล่แขนแล้วโอ้ยกระชากเหลี่ยม
กรรมการนี่ครับเตือนเล็กน้อยครับจังหวะล้มลงไปทับ วันชนะขยับเบียด โอ้ยหุกซ้ายครับหลิว
เจอ
นี่ครับแข้งขวาของวันชนะ
โอ้ย
ลูกเก๋าครับ
พยายามเจาะล่างครับวันชนะโอ้ย หมดยกที่2ครับท่านผู้ชมกลับมาสัมผัสกับความมันกันอีกครั้งที่ MAX Stadium พัทยาประเทศไทยครับนี่คือความมันความสนุกความเร้าใจของ8แม็กมวยไทยครับ บรรยากาศที่มุมของหลิวนั้น ค่อนข้างเครียดเลยครับ หันมาดูทางฝั่งของวันชนะก็เครียดพอๆกันครับ ดูจังหวะครับโอ้จังหวะวางแข้งขวาของหลิวแล้วถีบหน้าวันชนะแกไม่สนแล้วครับเบียดขาดวลชวนแรกระวางแข้งขวาหลิวเกี่ยวได้แล้วนี่ครับตัดล่างเลยครับ
โอ้โหยกแรกได้กันมาคนละนับยกที่2ก็ยังซัดกันอย่างดุเดือดครับ แข้งซ้ายของวันชนะครับแล้วถีบยัดคืนเข้ามาเอาละครับ3 นาทีสุดท้ายครับ
เอาละครับมาว่ากันต่อ จะเป็นเกมของใครวันชนะวางแข้งขวาหลิวพยายามจะเบียดเข้ามาเจอแข้งซ้ายของวันชนะ วันชนะมี หมัดยับซ้ายไว้ หลิวพยายามจะถีบหน้าวันชนะล็อกในและเสียบซ้ายเอาละครับวงในระยะทำการเสียบซ้าย
เป็นของที่ไม่ปลื้มเลยครับวงในครับหลิว ไม่ค่อยชอบครับ
โอ้ย สวยงามครับ แม่เถนกวาดลานดอกเมื่อกี้วันชนะเบียดเข้ามาเอาคืนด้วยแข้งซ้าย หลิววางซ้ายวืดแล้วเจอเลยครับแข้งขวาลงโทษเลยครับ
โอ้ยฮีรันมวยแผ่นดินเอาเลยครับเอาคืนกระชากเททิ้งลงไป
โอ้ ย
กรรมการเบรกลุกขึ้นมาครับ โอ้โหกำปั้นหนักเอาเลยครับไม่พยายามจะเล่นวงในแล้วครับหลิว พยายามมาจิ้มด้วยยับซ้ายแล้วเสียบ
วันชนะ
ล็อกใน
ล็อกใน ยังทำอะไรกันไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาหรือพยายามจะเบียดวางแข้งขวา วันชนะเริ่มฉายแววความเก๋าแล้วครับขยับ
ลูกที่ครับ โอ้ยแข้งขวา หลิวตบด้วยฮุกซ้ายถีบยัดเข้ามาแล้วพยายามจะคล้องในกดแทงขวายัดเข้ามาเลยครับ โอ้ลูกนี้ ชัดเจนครับ
ขยับตบด้วยฮุกซ้ายหลิวพยายามจะถีบวันชนะล็อกใน
โอ้แล้วนี่ครับกระซวกด้วยเข่าครับ ในช่วงปลายยกครับ เสียบซ้าย
โอ้วันชนะเสียบ หลิวพยายามตัดล่าง ล็อกในแล้วเสียบซ้าย
โอ้โหเอาความชัดเจนครับ
ขยับมาทีบโอ้เนี่ยพยายามตัดล่างครับหลิวล็อกใน ทำอะไรกันไม่ถนัดกรรมการแยกออกมาวันชนะเบียดมาเจอฮุกซ้ายหลิวพยายามจะเร่งต่อยหมัดครับแม่
กดคอมาแทงขวาอีกแล้วครับตอนนี้เสียงกองเชียร์ชาวจีนนี่ค่อยๆเบาลงครับ
หมดต่อหมดนะครับ ดูครับว่าความเก๋าของวันชนะนั้นยังยืนอยู่ได้ครับ
หลิวทีบครับวันชนะ หลิวตัดล่างเจอเข่าสวนเข้ามาโอ้โหกดแทงดอกนี้ครับ วันชนะขยับเดินบ้างหลิวสลับเสียบซ้าย
โอ้ย
โอ้โหนี่ครับความชัดเจนความหนักหน่วงครับ
ขยับเข้ามาพยายามจะต่อยหมัดครับเจอวันชนะล็อกในตี
โอ้วินาทีปลายยกครับแข้งซ้ายตัดหักทิ้งลงไป
โอ้โห เอาละครับ
ความเก่าครับ โอ้ครบ 3ยกครับ
โอ้ย
ซัดกันอย่างดุเดือดสุดมันจริงๆครับคู่นี้คนละนับครับ
เร้าใจแฟนมวยจริงๆครับดูครับ
ดูครับจังหวะแม่พยายามจะถีบบาทาลูกพักครับดึงหลบได้ด้วยสายตาครับ โอ้โหแล้วดูจังหวะกดลงมาเสียบกระซวกด้วยเข่าซ้าย สุดยอดจริงๆครับคู่นี้อาจจะได้เจอกันอีกครับเอาละครับท่านผู้ชมวินาทีที่ต้องไปลุ้นเงินรางวัลพร้อมกับชัยชนะของคู่นี้ครับไปกันบนเวที
คุณผู้ชมคู่นี้สุดๆจริงๆ เอ้าไปฟังเสียงเชียร์กันดีกว่า เอ้าใครเชียร์นักชกไทย Who will be the winner? China! มาก่อนอื่นครับไปลุ้นกันโบนัส super bonus จะออกหรือไม่ครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round. สนับสนุนโดยปุ๋ยโฟร์แมน ราคาเพื่อคนไทย คุณภาพเต็มแม็กซ์
Super bonuses for blue and red corner ปุ๋ยโฟร์แมน
Super bonus ทั้งคู่คนละ 10,000 บาท และตอนนี้ครับ ผลการตัดสินจากคณะกรรมการ After three rounds of extreme action and the winner is Red Corner วันชนะค่ายแสนสุขยิม
Fight Super Bonus.